อสโตมาสากัมมยา อสโตมาสากัมมยา อสโตมาสากัมมยา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศเวียดนาม มาสปอยทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า กุมารทอง ราคะ เฮียน เรื่องราวของหญิงสาวอาภัพที่ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านชนบทของปากน้ำโขง ชีวิตของเธอ ไม่มีอะไรพิเศษนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้แต่งงานกับชายแปลกหน้าที่อ้างตัวว่าเป็นหมอผีและร่างทรง แต่ไม่นานนัก เธอเริ่มจะค้นพบว่าความรักครั้งนี้ มาพร้อมจุดประสงค์แอบแฝงอะไรบางอย่าง และเธอได้ค้นพบว่าสามีของเธอนั้น มีอดีตอันลึกลับ และแผนการร้าย ที่จะใช้ชีวิตมนุษย์เป็นเครื่องเซ่นสังเวย ในการทำพิธีกรรมบางอย่างให้บรรลุเป้าหมาย เธอจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สร้างจากเหตุการณ์จริง หนังเปิดเรื่องมา ก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าซอย ต้องขอบอกก่อนนะครับ ซอยเป็นสาวใบ้ ที่ไม่มีใครให้ความสำคัญ เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านชนบท แถวปากน้ำโขง ซอยเป็นผู้หญิงที่เรียบง่าย ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร และส่วนมาก เธอจะโดนแกล้ง และถูกเหยียดหยาม ว่าเป็นคนอาภัพ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีผู้ชายแปลกหน้า ได้ล่องเรือมาจอดที่หมู่บ้าน ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าหวน เขาได้อ้างตัวว่าเป็นหมอผีและร่างทรง หลายวันต่อมา ก็มีเหตุการณ์ประหลาดได้เกิดขึ้นที่หมู่บ้าน มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเย็น เธอมีอาการแปลกๆ หลังจากที่เธอได้แท้งลูกคนแรก ชาวบ้านก็บอกว่า เธอได้เห็นผี และเธอก็สลบไป หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีหมอผีอยู่นะครับ แต่ไม่มีใคร เชื่อในฝีมือของเธอเลยสักคน นั่นจึงทำให้ฮวน ชายที่อ้างตัวว่าเป็นหมอผี ได้เข้ามาทำการรักษาเธอ ฮวนได้ฉีดน้ำยาอะไรบางอย่าง ไปที่ท้องของเย็น ต้องขอบอกก่อนนะครับ น้ำยาอันนี้คือเปลือกต้นหลิว เป็นยาสลบแบบธรรมชาติ นั่นจึงทำให้หมอผีของหมู่บ้าน ได้ถามกับหวนว่า ทำไมต้องใช้ยาสลบด้วย ฮวนก็บอกว่า มันเป็นวิธีการรักษาของผม และขณะที่ผมทำพิธีอยู่นั้น ผมสั่งห้ามให้ทุกคน พูดคุยกันเด็ดขาด และฮวนยังขอผู้ช่วยคนหนึ่ง ในการทำพิธีครั้งนี้อีกด้วย และผู้ช่วยคนนั้น ก็คือซอยนั่นเองครับ คนตั้งเยอะตั้งแยะไม่เลือก แต่เลือกเอาคนที่พูดไม่ได้ มันช่างแปลกๆว่าไหมครับ ต่อมาฮวนก็ได้เริ่มทำพิธี และขณะที่เขาทำพิธีอยู่นั้น ทุกคนก็เห็นนะครับ ว่าที่ท้องของเย็น มีเลือดได้ไหลออกมา และมีอะไรบางอย่าง ได้ออกมาอีกด้วย และเหตุการณ์นี้เอง ได้ทำให้ทุกคนเชื่อนะครับ ว่าหวนสามารถรักษาคนได้จริงๆ ชาวบ้าน ต่างยกย่องหวนอย่างรวดเร็ว วันต่อมาหวนก็ได้มาหาซอยที่บ้าน และพ่อของซอย ก็ได้สั่งให้เธอ ไปช่วยงานกับหวนนะครับ จากนั้นหวนก็ได้เริ่มสอนให้เธอ หัดแยกสมุนไพรต่างๆ หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า ซอยได้ทำงานทุกอย่างช่วยหวน ไม่ว่าจะเป็นแบกของ ซ่อมแซมบ้าน จนกระทั่ง เป็นผู้ช่วยขณะที่หวนทำพิธี ความสัมพันธ์ของซอยเริ่มจะเปลี่ยนไป ซอยได้ตกหลุมรักหวนไปแล้ว หลายวันต่อมา ก็มีพ่อลูกสองคน ได้มาทำการรักษา พ่อลูกสาวของเขานั้น โดนคุณไสยมนต์ดำเล่นงาน และผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าสาวนะครับ สาวเป็นคนสวย นั่นจึงทำให้ผู้หญิงคนอื่นๆได้อิจฉาเธอ จากนั้นหวนก็ได้เริ่มทำการรักษานะครับ โดยเขาใช้วิธีการสักยันต์ ไปที่หน้าอกของเธอ แต่ดูเหมือนว่า ซอยจะแอบหึงหวนอยู่นะครับ และก่อนที่ซาวจะกลับออกไป หวนได้เขียนอะไรบางอย่าง ใส่กระดาษให้กับเธอ และหวนก็บอกว่า ให้ทำตามทุกอย่าง ที่ผมได้เขียนเอาไว้ และในวันสิ้นเดือน ให้คุณกลับมาอีกครั้ง หลังจากสองพ่อลูกได้กลับไป ซอยก็ได้เข้ามากอดที่หวน และเธอพยายามจะถอดเสื้อ แต่หวนก็บอกว่า อย่าทำอย่างนั้น นั่นจึงทำให้เธอหยุดทันที ต่อมาหวนก็ได้เอาน้ำอะไรบางอย่างให้กับเธอดื่ม หลังจากนั้น เธอก็สลบไป เช้าวันต่อมา ซอยก็พบว่า เธอได้นอนอยู่ที่บ้านของตัวเอง และเธอก็เห็นว่าหวนได้เอาสิ่งของมีค่า มาให้พ่อของเธอ ใช่แล้วครับหวนได้เอาสินสอด เพื่อที่จะมาขอซอยแต่งงาน และวันต่อมา พวกเขาก็ได้แต่งงานกันจริงๆ กุยน้องสาวของซอย ก็ได้ถามกับพี่สาวว่า พวกพี่มีอะไรกันแล้วใช่ไหม เนื่องจากเล่นจัดงานแต่งแบบสายฟ้าแลบ ซอยก็ไม่ได้ตอบนะครับ นั่นจึงทำให้กุยได้บอกว่า ยังไงก็ตามเถอะ หนูดีใจ ที่พี่มีคนดูแล พ่อหนูอยากจะไปทำงานที่ไซงอน พอซอยได้รู้แบบนั้น เธอจึงเสียใจ เพราะเธอคิดว่า น้องสาวของเธอ จะทิ้งเธอไปอยู่ที่อื่น แต่กุยก็บอกอีกว่า หนูก็ได้แค่คิด เพราะหนูไม่สามารถทิ้งพี่ไปได้ หนูต้องดูแลพี่ จากนั้นพวกเธอก็ได้กอดกัน หลังจากที่ฮวนได้แต่งงานกับซอย พวกเขาสองคนก็ได้ค้นหาบ่อน้ำแห่งสวรรค์กันนะครับ แต่หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าฮวนได้เอาน้ำอะไรบางอย่าง ให้กับซอยดื่ม และเขาก็ได้ค้นหาบ่อน้ำแห่งสวรรค์กัน ในแบบที่ซอยสลบอยู่ หวนช่างมีรสนิยมแปลกๆว่าไหมครับ แต่อยู่มาวันหนึ่ง หวนได้ตื่นขึ้นมากลางดึก และเขาได้เอาขวานมาฟันไปที่พื้นบ้าน เพื่อจะทำเป็นช่องทางสำหรับลงไปใต้ถุนบ้าน และหวนก็ได้ขุดอุโมงค์ให้เชื่อมเข้ามาใต้ถุนบ้านอีกด้วย3 วันก่อนคืนวันเพ็ญหวนได้นัดสาว หญิงสาวคนสวย มาที่บ้านอีกรอบ และเธอก็ได้ทำตามที่หวนเขียนบอกในกระดาษ อย่างเช่น ให้เธอเข้ามาทางอุโมงค์และวางสิ่งของเอาไว้ตามช่องไฟ ต่อมาเธอก็ได้โผล่ขึ้นมาจากช่องที่หวนได้ทำเอาไว้นะครับหวนได้บอกให้ซอยพาสาวไปเปลี่ยนชุด และสั่งให้เธอไปรออยู่ข้างนอก จนกว่าพิธีกรรมจะเสร็จ จากนั้นหวนก็เริ่มทำพิธีกรรมนะครับ ส่วนซอยก็ได้นั่งรออยู่ข้างนอกตามคำสั่ง แต่ซอยก็รู้สึกว่าทำไมมันแปลกๆ เนื่องจากทุกครั้ง เธอต้องเป็นคนช่วยฮวนในการทำพิธี นั่นจึงทำให้ซอยแอบไปส่องดูใต้ถุนบ้าน ปรากฏว่าเธอได้เห็นสาว นอนตาค้างอยู่ นั่นจึงทำให้เธอรีบขึ้นไปบนบ้าน ใช่แล้วครับ สาวได้ตายไปแล้ว และข้างๆตัวของเธอก็มีมีดอยู่เล่มหนึ่ง พอซอยได้เห็นแบบนั้น เธอจึงรีบวิ่งออกไปจากบ้านทันที หวนก็ได้วิ่งตามซอยทันนะครับ และหวนก็บอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเธอ เธอเป็นโจร เธอได้พกมีดเข้ามาด้วย และเธอพยายามจะฆ่าผม นั่นจึงทำให้ผมต้องป้องกันตัว และเราไม่สามารถแจ้งตำรวจได้ เพราะผมอาจจะถูกจับ หรือประหารชีวิต เราจะเสียครอบครัว เสียบ้าน และเสียคนที่เรารัก วันต่อมา พวกเขาสองคนก็ได้ถูกเชิญไปที่โรงพัก เนื่องจากมีคนแจ้งว่า สาวได้หายตัวไป และมีคนพบว่าก่อนที่เธอจะหายไปนั้น เธอได้เข้าไปในบ้านของฮวน ตำรวจก็บอกกับฮวนว่า ลองถามเธอให้หน่อย ว่าเธอเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม ซอยก็บอกว่า ไม่เคยนะครับ ต่อมา พวกเขาสองคน ก็ได้มาที่บ้านของเย็น เนื่องจากฮวน จะมายืมหม้อต้มใบใหญ่ ที่จะไปต้มหัวหมูเป็นของเซ่นไหว้ ในคืนวันเพ็ญที่จะมาถึง ตัดฉากกลับมาที่บ้านของฮวนนะครับ ได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาทำพิธีกับฮวนเธอมีชื่อว่าอามุย และก่อนที่เธอจะกลับออกไป เธอได้มองมาที่ซอย ด้วยสายตาที่ดูถูกจากนั้นฮวนก็ได้ไปส่งอามุย ในหมู่บ้านนะครับ หลังจากที่พวกเขาสองคน ได้ออกไปจากบ้าน ซอยก็ได้มาเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ทำพิธีแต่ดูเหมือนว่า เธออยากจะรู้ ว่าในหีบใบนี้ มันมีอะไรอยู่ข้างใน ซอยพยายามจะเปิดมันแต่เธอก็เปิดมันไม่ได้นะครับเนื่องจากหีบใบนี้ ได้ล็อกเอาไว้อย่างดี จู่ๆซอยก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆนั่นจึงทำให้เธอ ได้ดมตามหาที่พื้นบ้าน ปรากฏว่า กลิ่นนั้น ได้ลอยขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน นั่นจึงทำให้ซอย ได้ลงไปใต้ถุนบ้านนะครับ และเธอก็เริ่มขุดไปที่กองดินปรากฏว่า มีเท้าของใครบางคน ได้ถูกดินกลบเอาไว้ พอเธอได้เห็นแบบนั้นเธอก็อึ้งแต่เธอก็ไม่ละความพยายาม เธอได้ขุดไปที่กองดินอีกครั้ง เพื่อจะดูว่าศพนี้ คือศพของใครกันแน่ แต่สิ่งที่เธอได้พบก็คือ ศพนี้ ไม่มีศีรษะ หรือศีรษะโดนตัดไปนั่นเองครับ จู่ๆซอยก็ได้เห็น ว่ามีเขียงไม้ไผ่อันหนึ่ง ได้วางอยู่ใกล้ๆเธอ นั่นจึงทำให้เธอได้ไปดูปรากฏว่า มันเป็นศีรษะของสาว ได้วางอยู่ในนั้น ขณะเดียวกัน ฮวนก็ได้กลับมาถึงบ้านพอดี และเขาก็พบว่า ประตูที่ลงไปใต้ถุนบ้านได้เปิดอยู่ นั่นจึงทำให้เขารู้เลยว่า ซอยต้องเป็นคนลงไปข้างล่างแน่ๆใช่แล้วครับ ซอยได้ตกใจ และหนีออกมาทางอุโมงค์ชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นนะครับว่า สามีภรรยาคู่นี้ ได้มีท่าทีแปลกๆแน่นอนครับซอยได้วิ่งหนีฮวน กลับมาที่บ้านของตัวเองเพื่อขอความช่วยเหลือจากพ่อของเธอแต่พ่อของเธอนั้น ไม่รู้เรื่องราวอะไร นั่นจึงทำให้ฮวน จับตัวซอยกลับไปที่บ้านอีกครั้งพ่อเธอก็งงอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้น ฮวนก็ได้ข่มขู่เธอ ว่าถ้าไปบอกใครเรื่องที่รู้เห็นเธอจะโดนฆ่าตาย และพ่อของเธอ ก็ต้องโดนด้วยต่อมา พวกเขาสองคน ก็ได้ช่วยกันยกหม้อต้ม เพื่อจะทำการต้มหัวหมู แต่ซอยก็พบว่าแท้ที่จริงแล้ว ในหม้อต้มอันนี้ มันไม่ใช่หัวหมู มันเป็นศีรษะคน ซอยก็รู้แล้วว่า ผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่คนดี อย่างที่ชาวบ้านได้คิดเอาไว้ ขณะเดียวกัน เย็นก็ได้มาให้ฮวนทำพิธีให้ เนื่องจากเธอ อยากจะมีลูกกับสามีของเธอ แต่สิ่งไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อฮวนได้วางยาสลบเธอแล้ว จากนั้นเขาก็ได้ข่มขืนเธอ ตอนที่เธอสลบอยู่ แต่พอเธอตื่นขึ้นมา ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ขณะเดียวกัน ก็มีชาวบ้านสองคน ได้เดินผ่านมาพอดี พวกเขาก็เห็นว่า ซอยกำลังต้มอะไรอยู่ทำไมกลิ่นมันหอมจัง แต่ฮวนก็ได้ออกมาพอดีฮวนก็บอกว่า วันนี้มันยังไม่สุกรอกินพรุ่งนี้ก็แล้วกัน นั่นจึงทำให้ชาวบ้านสองคนนี้ ได้กลับไป จากนั้นฮวนก็ได้ทำกับดักไปวางเอาไว้ที่ทางเข้าของอุโมงค์เนื่องจากเขาคิดว่า คงจะมีคนรู้เห็น ว่าที่นี่มีอุโมงค์ต่อมา หวนก็ได้เอากะโหลกมาทำพิธีเพื่อปลุกเสกวิชากุมารทอง ที่เขาร่ำเรียนมา เพราะว่าเขา ต้องการจะสื่อสารกับแม่ของเขาที่ตายไปแล้วแต่เหมือนกับว่า พิธีกรรมของเขา จะไม่สำเร็จสักทีนะครับนั่นจึงทำให้ฮวนโมโห เขาได้เอากรงนกทุบไปที่แท่นทำพิธีจนพัง วันต่อมา อามุย ก็ได้มาหาหวนที่บ้าน และหวน ก็ได้ชวนให้เธอ เรียนวิชากุมารทองจากเขา ดูเหมือนกับว่า อามุยก็สนใจอยู่นะครับตัดฉากมาที่พ่อของซอยเขาได้มาหาซอยที่บ้าน ก็พบว่าซอย ได้นั่งอยู่ในคอกไม้คนเดียว จากนั้นพ่อของเธอจึงเรียกให้เธอออกมาหา และพวกเขา ก็ได้คุยกันตามภาษาพ่อลูกใช่แล้วครับพ่อของซอยเป็นห่วงซอยกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเขาจึงบอกกับเธอว่าถ้ามันลำบากใจ หรือมีปัญหา ก็บอกกับพ่อได้ พ่อรับฟังทุกอย่างแต่ซอยก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับถ้าบอกไปแล้ว หวนจะฆ่าเธอ และพ่อของเธอนั่นเอง หลังจากที่พ่อของซอยได้กลับไป หวนและอมุย ก็ได้ออกมาพอดี และดูเหมือนว่า หวนได้เขียนอะไรบางอย่าง ใส่กระดาษให้กับเธออีกด้วย และในคืนวันนั้น ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง ได้แอบย่องเข้ามาทางอุโมงค์ และเขา ก็ได้เหยียบไปที่กับดักของหวนเต็มๆและตอนนี้ หวนก็รู้แล้วว่า มีคนกำลังจะเข้ามาที่บ้าน นั่นจึงทำให้เขา ได้มาดักที่อุโมงค์ทันที เช้าวันต่อมา ชาวบ้านก็พบว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้นอนตาค้างอยู่ที่กอไผ่ ในปากของเขานั้น มีขี้วัวได้อัดอยู่เต็มปาก และคนที่รักษาเขา ก็คือหวนนั่นเองครับหวนได้ถอนพิษด้วยการบีบมะนาวให้กับชายคนนั้นได้ดม นั่นจึงทำให้เขารู้สึกตัว พอเขาได้เห็นหน้าของหวน เขาก็จะวิ่งหนีทันที ชาวบ้านก็คิดว่า ผู้ชายคนนี้คงต้องโดนผีเข้าแน่ๆแต่แท้ที่จริงแล้วเขากลัวหวนนั่นเองครับหวนได้กระซิบที่หูของเขา ว่าถ้าแกบอกใคร แกต้องตาย นั่นจึงทำให้ผู้ชายคนนั้น หยุดนิ่งทันที พอค่ำมา อามุยก็ได้มาตามนัดที่ฮวนได้เขียนเอาไว้แต่เธอไม่ไว้ใจฮวน เธอจึงได้ชวนเพื่อนมาด้วยฮวนก็แอบตกใจอยู่นะครับเพราะเขาคิดว่า อามุยจะรู้ทัน ต่อมาฮวนก็ได้ฆ่าเพื่อนของอามุยต่อหน้าต่อตาของเธอ และเขาก็ได้โกนขนตรงนั้นของเพื่อนอามุยด้วยนะครับอามุยก็อยู่ในอาการตกใจ แต่เธอทำอะไรไม่ได้ เธอพยายามจะดึงสติกลับมา และเธอก็ได้ถามกับฮวนว่า ทำไมต้องโกนขนตรงนั้นด้วยฮวนก็บอกว่า เป็นการชำระล้างเพื่อทำให้ร่างนี้บริสุทธิ์อีก3 วัน ผมจะเอากะโหลกของเธอ มาทำพิธีสวดมนต์เรียกดวงวิญญาณ เช้าวันต่อมา ซอยได้แอบขโมยกุญแจที่คอของฮวน ขณะที่เขากำลังหลับอยู่ และเธอก็ได้ไปเปิดที่ตู้ใบหนึ่ง เธอก็พบว่าในตู้ใบนี้ มีหัวกะโหลกและบัตรประชาชนต่างๆอีกทั้งยังมีสมุนไพรที่ใช้ทำยาสลบ รวมไปถึง ถุงเลือดปลอมอีกด้วย หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วหวนไม่ใช่หมอรักษาคน เขาคือกำมะลอ ที่แสดงละครหลอกชาวบ้าน ว่าสามารถช่วยเหลือคนได้ เขาเป็นหมอผี ด้านไสยศาสตร์มนต์ดำ พอซอยได้เห็นทุกอย่างเธอจึงรีบปิดตู้นี้เอาไว้ และเอากุญแจ ไปคล้องไว้ที่คอของฮวนเหมือนเดิม ขณะเดียวกัน เย็นก็ได้มาหาฮวนที่บ้าน และเธอก็ได้พบกับอามุย ที่ได้มาบ้านของฮวนพอดี จากนั้น เย็นก็ได้บอกกับฮวนว่า ฉันต้องการที่จะเอาลูกออกเนื่องจากลูกในท้อง มันไม่ใช่ลูกของฉัน ตั้งแต่ฉันได้มาที่นี่ ฉันยังไม่ได้มีอะไรกันกับแฟนของฉันเลย ก็แน่นอนล่ะครับเพราะว่าวันนั้น เย็นถูกมอมยาสลบและฮวน ก็ได้ข่มขืนเธอ แต่ฮวนก็ยังแอบทำตัวเป็นคนดี เขาได้บอกกับเย็นว่า เขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ แต่อามุย ดันรับปากเย็น ว่าฮวนได้หมายถึง เขายังไม่สะดวกตอนนี้ ให้มาอีกครั้งตามรายละเอียดที่เขียนเอาไว้ในกระดาษ จากนั้น เย็นก็ได้กลับไป ตัดฉากมาที่ฮวนกับอามุยนะครับตอนนี้ฮวนพยายามจะฆ่าอามุยทิ้งเนื่องจากเธอได้ล้ำเส้นของฮวน แต่อามุยก็บอกว่า ข่าวของนายกำลังดัง ตำรวจได้สงสัยในตัวนาย เรื่องผู้หญิงในหมู่บ้านได้หายตัวไป และไม่นาน ตำรวจคงจะมาตรวจที่บ้านหลังนี้ และอามุยก็บอกอีกว่า นายจงฆ่าเย็นซะก่อน แล้วทำพิธีในคืนนี้เลย จากนั้น เราค่อยหนีไปด้วยกัน พอซอยได้ยินแบบนั้นเธอจึงแอบไปที่โรงพักเพื่อจะไปแจ้งตำรวจ และเธอได้เอาบัตรประชาชน ที่พบในตู้มาให้ตำรวจอีกด้วยแต่ตอนนั้น สารวัตรไม่ได้อยู่ที่นั่น นั่นจึงทำให้ไม่มีใคร คุยกับเธอรู้เรื่องเลยสักคน ขณะเดียวกัน อามุยก็ได้มาตามหาซอยพอดีนะครับนั่นจึงทำให้เธอ ได้วิ่งหนีอามุยแบบหวุดหวิดตัดฉากมาที่กุยน้องสาวของซอยเธอกำลังจะไปทำงานตามปกติของเธอ แต่เธอก็พบว่า พี่สาวของเธอนั้น กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง นั่นจึงทำให้กุย ได้ลงมาจากรถและแล้วเธอก็ได้พบกับอามุยพอค่ำมา อามุยก็ได้กลับมาที่บ้าน และเธอก็พบว่า ซอยได้อยู่ที่บ้านแล้ว อามุยจึงไม่ได้ติดใจอะไร และเธอก็ได้ถามกับหวนว่าเก็บของเสร็จหรือยัง หวนก็บอกว่า จะเอาไปแค่แท่นบูชากับหีบใบหนึ่ง เราจะเอามันขึ้นเรือ หลังจากเสร็จพิธีแต่ดูเหมือนกับว่า หวนจะฆ่าอามุยเพื่อทำพิธีนะครับแต่อามุยก็บอกว่า ยังไง เราก็จะทำพิธีกันอยู่แล้ว ทำไม นายไม่ใช้คนที่ไม่มีใคร อยากจะตามหาล่ะใช่แล้วครับอามุยได้หมายถึงซอยนั่นเอง และซอยก็รู้แล้วว่า เธอกำลังตกอยู่ในอันตรายเธอจึงพยายามจะหนีออกไป แต่เธอดันถูกหวนและอามุย จับตัวเอาไว้ จากนั้น อามุยก็ได้เรียกให้กุยขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน พอเธอได้ขึ้นมา เธอก็โดนหวน เอาผ้ารัดไปที่คอทันที ซอยก็เห็นนะครับว่า น้องสาวตัวเองกำลังถูกฆ่า ต่อหน้าต่อตาของเธอ และตอนนี้ ซอยพยายามใช้ไฟ รนไปที่เชือกให้ขาดเพื่อที่เธอจะไปช่วยกุยพอเธอได้หลุดออกมาจากเชือก มันก็สายเกินไปเสียแล้วกุยได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อย จากนั้น ซอยก็โดนหวนทำร้ายจนเธอสลบ พอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็พบว่า ข้างหน้าของเธอ มีศีรษะของใครบางคน ได้มองมาที่เธอ ใช่แล้วครับศีรษะอันนั้นคือศีรษะของกุยนั่นเอง หวนได้ใช้ศีรษะของกุย มาทำพิธีกรรมนะครับจู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เย็นได้มาตามที่อามุยได้นัดเอาไว้ และเธอก็พบว่ามีศีรษะของใครบางคนที่โดนตัดนั่นจึงทำให้เธอตกใจ และได้รีบหนีไป จากนั้นหวนก็ได้ตามลงไปที่อุโมงค์ ส่วนอามุย ก็จะไปดักที่ทางออกแต่ยังไม่ถึงไหน อามุยก็โดนซอยเตะตัดขา และจับเธอโขกไปที่ประตูจนสลบ ต่อมา ซอยก็ได้เปิดดู ว่ามีอะไร อยู่ข้างในของหีบใบนี้ปรากฏว่า มีศีรษะของใครบางคน อยู่ในนี้นะครับซอยก็รู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วหวนพยายามจะทำพิธี สื่อสารกับแม่ของเขา โดยใช้มนต์ดำมาควบคุมวิญญาณให้เป็นทาสรับใช้ ทางด้านเยนเธอก็หนีไม่พ้นเธอโดนฮวนจับตัวเอาไว้ทัน พอฮวนได้กลับมา เขาก็พบว่า ซอยกำลังนั่งทำพิธีอยู่ และดูเหมือนว่า ซอยจะทำพิธีกรรมสำเร็จนะครับเนื่องจากหวนได้เห็น ว่ามีควันได้ลอยออกมาจากศีรษะแม่ของเขา นั่นจึงทำให้หวนเชื่อนะครับหวนจึงได้เข้าไปกอดที่ซอยเพราะเขาคิดว่า ซอยได้เป็นแม่ของเขา ขณะที่หวนเผลอ ซอยได้เอายาพิษฉีดไปที่หลังของหวน นั่นจึงทำให้เขามีอาการชักและตอนนี้เอง ซอยได้พาเย็น หนีออกมาจากบ้านหลังนั้นแต่เหมือนกับว่า เย็นจะไปต่อไม่ไหว นั่นจึงทำให้ซอยได้พาเย็นไปหลบที่ทุ่งนา แล้วเธอก็ได้เอาโคลนทาไปที่ตัวของเย็นเพื่อพรางตานะครับซอยก็เริ่มจะไม่ไหวเหมือนกัน เนื่องจากเธอ ได้แสดงละครหลอกฮวนเมื่อกี้นี้แท้ที่จริงแล้ว ซอยไม่ได้ทำพิธีกรรม เธอได้เอาสมุนไพรมาจุดไฟ ให้เกิดควันนั่นเองครับจู่ๆเย็นก็ได้เอาสร้อยคอของเธอให้กับซอย จากนั้นเธอก็บอกกับซอยว่าถ้าฉันไม่รอด บอกแม่ของฉันด้วย ว่าฉันอยู่ที่ไหน ตัดฉากกลับมาที่หวนนะครับเขาได้ฉีดยาถอนพิษให้กับตัวเอง และเขาก็ได้ออกตามหาพวกเธอสองคน ตอนนี้ซอยได้กลับมาหาพ่อที่บ้านเพื่อจะขอความช่วยเหลือ และหวนก็ได้ตามมาที่บ้านของซอยนะครับจากนั้นหวนก็ได้ขู่ว่า ถ้าไม่ส่งตัวเธอมา ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งสองคนแต่พ่อของซอยจะยอมที่ไหนล่ะครับถึงแม้ว่าซอยจะพูดไม่ได้ แต่พ่อของเธอนั้นพูดได้ พ่อของซอย ได้ตะโกนว่ามีโจรขึ้นบ้าน นั่นจึงทำให้บ้านใกล้เรือนเคียง ได้พากันแห่มา หวนก็เห็นว่าถ้าจะไม่ดีเขาจึงรีบกลับออกไป แต่พ่อของซอย ก็ได้วิ่งไปจับตัวหวนเอาไว้ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านมาช่วย พอพวกชาวบ้านมาถึง ก็พบว่า โจรที่พ่อของซอยได้บอกก็คือนายหวนนั่นเอง ชาวบ้านก็ไม่เชื่อนะครับนั่นจึงทำให้ซอย ได้เอาสร้อยคอของเย็น ให้กับแม่ของเธอดู นั่นจึงทำให้ทุกคน ยอมเชื่อเธอ และจับตัวของฮวนส่งตำรวจเช้าวันต่อมา ซอยก็ได้พาชาวบ้านออกไปตามหาเย็นที่ทุ่งนา ก็พบว่า เย็นเธอยังไม่ตาย ชาวบ้านจึงได้พากันแบกตัวของเย็นกลับเข้ามาที่หมู่บ้าน ด้านอมุย ถูกตัดสินว่าสมรู้ร่วมคิดในคดีฆาตกรรม ศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิตส่วนนายฮวน ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า หนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้สะท้อนสังคมได้อย่างดี นางเอกเธอเป็นใบ ชาวบ้านจึงได้มองเธอต่ำกว่าคนทั่วไป หลายครั้งมักจะมีประโยคที่ว่า คนเป็นใบ จะไปรู้เรื่องราวอะไร แถมการที่เธอได้แต่งงานกับฮวน ยังถูกบรรดาผู้หญิงแซ่บๆคนอื่น ใช้สายตาดูถูกบ่อยครั้ง และการที่ซอยได้วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากพ่อ แต่เธอกลับโดนสามีตัวเอง มาลากตัวกลับบ้าน แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างหน้าตาเฉย ฉากเหล่านี้เป็นเหตุการณ์สะท้อนใจ ว่าเธอโดนสังคมรังแก ในทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้ แต่สุดท้ายแล้ว ต่อให้สังคมทำร้ายเธอแค่ไหน ผู้หญิงใบ้อย่างซอย ก็ต้องสู้ยิบตา เพื่อให้ตัวเอง มีชีวิตรอดต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ